งานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่ม Thaifex-Anuga Asia สองพันยี่สิบสอง The Hybrid Edition จัดเต็มรูปแบบทั้งออนไซต์และออนไลน์ โดยยกทัพผู้ประกอบการด้านอาหารและเครื่องดื่มของไทย มาเจรจาการค้ากับผู้ซื้อและผู้นำเข้า ที่พร้อมใจเดินทางมาจากทั่วทุกมุมโลกกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ราย นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์ยังได้ทำงานอย่างต่อเนื่องในการพัฒนากิจกรรมเพื่อส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ให้ตอบสนองกับความต้องการของผู้ซื้อจากทั่วโลก ซึ่งปัจจุบันหลายประเทศได้เริ่มเปิดประเทศให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยประเทศไทยก็ได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อสร้างให้อาหารไทยเป็นอาหารโลก สำหรับงาน Thaifex-Anuga Asia สองพันยี่สิบสอง The Hybrid Edition จัดด้วยแนวคิด Reimagine the Future of Food and Beverage Industry นับเป็นงานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มที่ยิ่งใหญ่และครบวงจรที่สุดแห่งเอเชีย
สำหรับงาน Thaifex-Anuga Asia ครั้งนี้นะคะ แมคโครเราก็มาโชว์ศักยภาพในเรื่องของความหลากหลายของสินค้า โดยเฉพาะสินค้านำเข้าอาหารสดนำเข้าจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญสำหรับธุรกิจร้านอาหาร เพราะว่าเป็นช่วงที่สถานการณ์โควิดเนี่ยเริ่มคลี่คลาย การท่องเที่ยวเริ่มกลับมา เพราะนั้นร้านอาหารเนี่ยก็ต้องกำลังมองหาทางเลือกใหม่ๆ รูปแบบใหม่ๆ ในการจัดการร้านอาหารของตัวเอง โดยเฉพาะเมนูใหม่ๆนะคะ ที่แมคโครวันนี้เนี่ยเรานำเรื่องของนวัตกรรม วัตถุดิบที่มาจากแหล่งดีๆ ทั่วโลกนะคะ อันนี้ก็ช่วยผู้ประกอบการร้านอาหารก็หาวัตถุดิบในคุณภาพดีในราคายุติธรรมมาทำธุรกิจได้ง่ายๆ
ค่ะ วันนี้จากบูธ Heritage นะคะ Heritage เราเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้บูธของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ Impact Challenger Hall สอง นะคะ งาน Thaifex Anuga สองพันยี่สิบสอง เราห่างหายกันมา สองสาม ปีแล้วนะคะ เชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มาร่วมชมสินค้าใหม่ๆจากแบรนด์ Heritage นะคะ มีหลากหลายมากมายสินค้าใหม่เลยนะคะ สินค้าเก่าๆของเรายังมีอยู่ ยังคงจำหน่ายอยู่เหมือนเดิมนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพ โดยเฉพาะเราต้องการเน้นเรื่องของนมนะคะ plant based ปีนี้มาแรงมากๆเลยนะคะ ยินดีเชิญชวนทุกๆท่านมา ร่วมชม ร่วมเจรจาธุรกิจกันที่นี่บูธเครือ Heritage ค่ะ ตัวเด่นๆของเรานะคะของปีนี้นะคะ ก็จะไม่พ้นนมอัลมอนด์นะคะ ทางเครือ Heritage ของเรานะคะ มีนมทั้งหมด สอง แบรนด์ด้วยกันนะคะ คือ Blue Diamond Almond Breeze ที่เป็นนมอัลมอนด์นะคะ ก็จะมีหลายรสชาติทางนี้เลยนะคะ และอีกแบรนด์หนึ่งนะคะของเราก็คือแบรนด์ Sunkist ค่ะ เป็นนมพิสตาชิโอนะคะสำหรับผู้ที่แพ้แลคโตสหรือว่าไม่ทานนมวัวนะคะ ก็สามารถ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับทุกๆท่านได้ค่ะ
นอกจากจะบริษัทเราจะมีผลิตภัณฑ์นม plant-based แล้วนะครับ เรายังมี snack ซึ่งเป็นแบรนด์ Nut Walker นะครับ ในปีนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่อยู่ สอง ตัวนะครับ ก็จะเป็น Mixed Nuts ที่ไม่มีเกลือครับ ไม่ได้ส่วนผสมของเกลือครับ เป็น Mixed Nuts Natural นอกจากนั้นผลิตภัณฑ์ Nut Walker ของเราทั้งหมดนะครับ เราจะมีการปรับ packaging ให้ดูทันสมัยมากขึ้นครับ เปลี่ยนจากโฉมเดิมมาเป็นโฉมใหม่ทุกตัวนะครับ รวมทั้งแบรนด์ Heritage ของเราด้วยครับ ก็จะเริ่มทยอยเข้าตลาดเร็วๆนี้นะครับสำหรับ packaging โฉมใหม่ครับ